ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
สวัสดีครับท่านอาจารย์เวทินครับ
ครับอ่ะไม่เสียเวลาครับอาจารย์เริ่มเลยครับเขาตอนนี้อ่าเขาบอกว่านะฮะเราบอกว่าเขาถอยแต่เขาบอกว่าเขาเนี่ย
ครับ
อ่าปรับกำลังพลนะฮะแล้วก็
ครับ
อ่าจะเอาเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะฮะอ่าซึ่งเป็นประเด็นอยู่โดยโดยเฉพาะที่สี่จุดเนี่ยไปศาลโลกนะครับอาจารย์
ครับครับ
มองตรงนี้ยังไงครับ
ประเด็นแรกเลยก็คือว่าเขาเล่นหลายหลายหน้านะครับก็คือ
อือฮึ
ทหารของฮุนเซนก็เล่นอีกแบบหนึ่งส่วนสมเด็จฮุนเซนและก็รัฐบาลเขาเล่นอีกแบบหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่ว่าจุดบรรจบของเรื่องนี้ก็คือพยายามรักษาสถานการณ์ให้เหมือนกับว่าไทยเนี่ย
อือฮึ
จะคลี่คลายสิ่งที่เป็นมาตรการของเราออกไป แล้วก็กลับมามีสัมพันธไมตรีเหมือนเดิมชั่วคราว
อืมอืม อือฮึอือฮึ
แล้วก็ไปรอถึงวันที่จะไปประชุมกันที่ เจ บี ซี
วันที่สิบสี่
ใช่ครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยวิธีแบบเนี้ยก็เคยใช้กับเรามาตลอด
อือฮึอือ อืออือ
เพียงแต่ว่า เราเองสมัยก่อนแล้วก็สุภาพบุรุษเกินไปแต่คราวนี้จริงๆแล้วมาตรการของเราเนี่ยยังคงจะต้อง ดำรงอยู่นะครับอย่าเพิ่งไป
อือฮึ
อย่าเพิ่งไปทำอะไรตาม ตามเกมของฮุนเซน
ครับครับ
คือเราเราก็ยังต้องตึงกำลังของเราอยู่เรายังต้องมีมาตรการจากเบาไปหาหนักนี้อยู่นะครับ
อืมครับครับ
และผมก็เชื่อว่าถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยเราก็จะต้องกดดันให้รัฐบาลของ สมเด็จฮุนมาเน็ตเนี่ย
อือฮึ
ดำเนินการที่จะถอนเรื่องออกจากรัฐสภาของตัวเองเพราะว่าเขาใช้มติรัฐสภาของเขาในการที่จะไปศาลโลก
อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วก็ส่งส่งรัฐมนตรี มาชี้ชวนรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศเราด้วย
อืม
ว่าให้เราไปแก้ปัญหากันเถอะบนศาลโลกนะครับ
อืมอืม
ซึ่งเราก็ไม่ควรที่จะไปไปสนใจเรื่องนี้ทีนี้อย่างนี้ครับท่านอาจารย์
ครับ
คือเราอ่ะเป็นภาคประชาชนเป็นเอ่อเราไม่มีอำนาจทางการเมืองไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงอะไรในรัฐบาลนะครับ
ครับ ครับ
ประเด็นมันก็คือว่าการตัดสินใจนั้นจะอยู่ที่รัฐบาลว่าจะไป ไปศาลโลกต่อไหม
อืมอืม
ทีนี้มันก็จะมีคนหัวใสจะเริ่มจะมาอ้างอนาคต คือหนึ่งเราเป็นสมาชิกสหประชาชาติ
อืม อืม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 
สองเราเป็นคู่ภาคีสัญญากับกัมพูชาหลายเรื่อง
อืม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 
อันนี้ ยังไม่มีใครพูดนะครับอาจารย์
ครับครับครับ
คือเราเป็นคู่ภาคีเนี่ย และเราไปเขียน wording เอาไว้ในใน บันทึกอย่างเช่นบันทึกความเข้าใจ ทั้งสองฉบับเนี่ยคือ MOU สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ เนี่ย
อืม
เราไปเราไปพูดว่า เป็นพื้นฐานกฎหมายระหว่างประเทศพอเราไปใช้คำว่าระหว่างประเทศเนี่ยครับอาจารย์
อืม
มันจะไปเข้ากับกฎบัตรสหประชาชาติ
อือฮึ
เพราะว่าเราเนี่ยเป็นสมาชิกสหประชาชาติเหมือนกัมพูชา
อือ ๆ ๆ
และตอนนั้นเวลาที่เรายังมีปัญหาเรื่องเกาะกูดอยู่ เราก็เริ่มมีความคิดของนายทหารเรือบางท่านนะครับ
อือฮึ อือฮึ
บอกว่าถ้ามันแก้ปัญหาเรื่องไอ้เขตไหลทวีปไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องใช้บริการศาลโลกอาจารย์เคยได้ยินใช่ไหมตอนที่เราเคยคุยกัน
อือ ๆ ๆ ๆ
อ่ามันมีมันมีอันนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องอย่างนี้ครับอาจารย์ณตอนนี้เราไม่รู้เลยว่ารายงานการประชุม เจ บี ซี จี บี จี บี ซี ทั้งหลายเนี่ยที่เกิดขึ้นระหว่างคณะกรรมการสองฝ่ายเนี่ยได้ตกลงและพูดคุยกันอย่างไรบ้างในรายละเอียด
อืม อือฮึ ๆ
เช่นจะมีจะมีการพูดแบบนี้ไหมว่าถ้าเราตกลงเรื่องเส้นเขตแดนไม่ได้เนี่ยเราก็ควรไปใช้บริการศาลโลกให้ตัดสิน
อ๋อ
ถ้าเรามีแบบนี้อยู่ในกรรมการแต่ละชุดที่เราพูดถึงบกและทางทะเลเนี่ย
เสร็จเลย
อันนี้อันตรายละอันตรายละ
อือ ๆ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 
ทีนี้สมเด็จฮุนเซนเนี่ยอาจารย์ก็จะเห็นว่าดูๆแล้วเขาเป็นตัวตลกถูกไหมครับอาจารย์
อือฮึๆ
แต่ความจริงแล้วเขาไม่ใช่ตัวตลกนะเขาของจริงเขาของจริง
อือๆ อืม
คือเขาอาจจะมีบุคลิกอะไรของเขาเนี่ยหรืออาจจะการกระทำของเขาเนี่ยดูเหมือนกับเอ่อกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอะไรเนี่ยแต่ธงของเขาเนี่ยทั้งพ่อและลูกเนี่ยเหมือนกันเลยครับอาจารย์
อืม อืม ครับ
จะต้องเอาดินแดนของเราให้ได้
อา ถูกต้อง
เพราะว่าความสำเร็จอย่างหนึ่งของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยคือที่สำเร็จมาแล้วก็คือได้ดินแดนรอบปราสาทพระวิหาร
อือฮึ
แล้วก็ค้างคา MOU สี่สิบสาม กับ สี่สิบสี่ เอาไว้
อืม
คู่กับเราตลอดเวลา
อือฮึ
อาจารย์จะเห็นว่ามันเกิดขึ้นในรัฐบาลสมเด็จฮุนเซนแต่รัฐบาลเราเนี่ยจะเกิดขึ้นรัฐบาลชวนหลีกภัยหรือรัฐบาลทักษิณชินวัตรถูกไหมครับ
ครับ
เอ็มโอ
ครับ
ยู สี่สิบสาม ชวนหลีกภัย เอ็มโอ
ใช่ๆ
ยู สี่สิบสี่
ทักษิณ
ทักษิณชินวัตร
อืม ๆ
และอาจารย์ก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยฮุนเซนเนี่ยไม่ยอมเจรจากับรัฐบาลไทยเลย
อือฮึ
ถ้าไม่ใช่รัฐบาลทักษิณ
อือฮึอือ
อาจารย์
ๆ ๆ อื
ถูกไหมครับอาจารย์
อ ๆๆ ๆถูก ๆ
ถ้าไม่ใช่รัฐบาลในเครือข่ายทักษิณ
ๆ อา ๆ
ตอนนั้นที่เจรจาก็คือตั้งแต่รัฐบาลของคุณสมัครถูกไหม
อืม ครับ
ซึ่งเป็นนอมินีแน่ของคุณทักษิณเพราะคุณสมัครบอกเอง
ครับ
ก็มีกรณีคุณนพดลปัทมะเอา
อืม
Joint Communique จนได้เรื่อง แล้วในท้ายที่สุดเนี่ยสมเด็จฮุนเซนเขาก็ประสบผลสำเร็จในการได้ดินแดนรอบปราสาทพระวิหาร
อือๆ อือ ๆ
และคนที่ไม่ประสบผลสำเร็จและพยายามจะได้ก็คือสมเด็จสีหนุผู้วายชนไป
อือฮึๆ
อาจารย์คงนึกออกนะเพราะอันนั้นเขาได้เฉพาะตัวปราสาท
ครับ ๆ
แต่นี้พอได้เฉพาะตัวปราสาทเนี่ยจะไปทำอะไรนี่มันลำบากฮุนเซนประสบชัยชนะในปีห้หก
อือ ๆ ๆ
ศาลโลกเนี่ย
อืม
ตีความคำวินิจฉัยใหม่ทีนี้ตีความคำวินิจฉัยเนี่ยมันตีความด้วยอะไรล่ะครับก็ด้วยแผนที่ภาคผนวกหนึ่งก็คือแผนที่หนึ่งต่อสองแสน
อืม อืม
ระหว่างดงรัก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราบอกว่าเราไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกแล้วพอเราแพ้ศึกพระวิหารในปี สองพันห้าร้อยห้า เราบอกเราไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกแล้ว
อืมอืม
แต่วันที่ไปขอไปร่วมด้วยกับเขมรเนี่ยเราก็อ้างว่าหนึ่งมันเป็นคดีเก่า
อืมอืมอืม
ค้างคามา สองพันห้าร้อยห้าสองเราเป็นสมาชิกสหประชาชาติถ้าไม่ไปเนี่ย
อืม อืม
มันเอาเอาหน้าไปไว้ที่ไหนก็ไม่ได้เพราะเราเป็นสมาชิก
ณตอนนั้นนะ
เราเป็นคู่พันธกรณีในตอนนั้น
อ่าอ่าอ่า ครับ
นะครับ
ซึ่งจริงๆไม่ไปก็ได้ถูกไหมอาจารย์
ต่อมา ไม่ไปก็ได้แต่ว่าเขาก็ตัดสินฝ่ายเดียวได้ครับอาจารย์
อ่าอ่า
<laughs> ครับ
ในในเรื่องเขาพระวิหารนะในเรื่องเขาพระวิหารถูกไหมฮะ
แล้วก็ ในเรื่องเขาวินิหารนะอาจารย์นะครับ
เออโอเคโอเคครับ
ส่วนเรื่องนี้เนี่ยส่วนเรื่องใหม่เนี่ย
อืม
เราเราไปพลาดเพราะเราไปทำ เอ็ม โอ ยู สี่สาม
อืม
พอเราไปทำ เอ็ม โอ ยู สี่สาม เราเอาแผนที่ที่เราบอกว่ามันไม่ถูกต้องตั้งแต่คดีพระวิหารเนี่ย
อืม
เอามารวมอยู่ด้วยใน เอ็ม โอ ยู สี่สาม ก็คือแผนที่หนึ่งต่อสองแสน
อ่าอ่า
และ wording เขาเขียนว่าไงรู้ไหมครับอาจารย์พื้นฐานทางกฎหมายระหว่างประเทศหนึ่งสนธิสัญญาอนุสัญญา
อ่าฮะ อืมฮึ
ข้อสามข้อคอควายเนี่ยแผนที่ที่จัดทำโดยคณะกรรมการปักปันเขตแดน
อืมฮึ อืมอืม
ไอ้นี่แหละมันคือแผนที่หนึ่งต่อสองแสน
อืมอืมอืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเรามายอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนแบบกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยใน เอ็ม โอ ยู สี่สาม
อืม
เช่นเดียวกับที่เราไปยอมรับเส้นเขตแดนทางทะเล ไหลทวีปของกัมพูชาใน เอ็ม โอ ยู สี่สี่ อาจารย์ก็จะเห็นว่ามันสอดคล้องต้องกันเลยในรัฐบาลของฮุนเซน
โอเคโอเค
แต่ฮุนเซนเนี่ย อายุเยอะและไม่ไหวก็เข็นลูกตัวเองก็คือสมเด็จฮุนมาเนตเนี่ยขึ้นมาแทน
อ่า อืม
และสมเด็จฮุนมาเนตก็กำลังดำเนินการโปรเจกต์ใหม่ของเขาซึ่งเขาจะเป็นมหาบุรุษทันทีนะอาจารย์
ถูกถูก
คือเขาจะได้ดินแดนเราตลอดแนวจากช่องบกไปถึงตราด
อ่าอ่า
ตามแผนที่หนึ่งต่อสองแสน
อืมอืมอืม
จาก เอ็ม โอ ยู สี่สาม และ รวมไปในทะเล เอ็ม โอ ยู สี่สี่
อืม
ถามว่าความพยายามของกัมพูชาที่ช่องบกนั้นคืออะไร เพราะต้องการจะกัดกระดุมเม็ดแรกก่อน
อืม อ่าโอเค
เพราะว่ากระดุมเม็ดแรกที่ช่องบกเนี่ย แผนที่หนึ่งต่อสองแสนเนี่ยมันห่างไกลจากภูมิประเทศจริงที่ใช้สันปันน้ำเกือบกิโล
โอเค
เมื่อมันได้โอกาสจะใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนมันก็เลยมาขุดคูนั่นไงครับอาจารย์
โอเค อ่าอ่า
เพื่อวางเป็นแลนด์มาร์คอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็เลยเกิดสถานการณ์ปัจจุบันที่คิดว่าฮุนเซนกับฮุนมาเน่นั้นเขาเล่นบทบาทในท้ายที่สุดเขาก็จะพาเราเนี่ยถูถ่ายไปถึง
เข้าใจเข้าใจ โอเค ศาลโลกให้ได้
ศาลโลก อันนี้คือไกลสุดความหวังไกลสุดคือศาลโลก
อืมอืมอืม
แต่ความหวังเฉพาะหน้าคืออะไร
อืม
มันจะเกิดสองเส้นครับอาจารย์ซึ่งมันเกิดแล้วที่ตาเมือนธมมันเกิดมานานแล้วล่ะแต่บังเอิญตาเมือนธมเนี่ย
อ่าอ่า อืม
มันเหมือนกับเป็นประเด็นของกัมพูชาเพราะเขานับถือปราสาทมาก
อืม
เขาต้องการเอาปราสาทเป็นศูนย์รวมจิตใจเขาจึงมีธงชาติกัมพูชาพื้นหลังเป็นปราสาทเขานครวัด
อืม อืมอืมอืม
ดังนั้นเนี่ย ที่เขาต้องการที่จะเปิดศักราชใหม่ในในฐานะลูกของเขาเป็นนายกรัฐมนตรีมาสองปีแล้วผลงานไม่มีอะไรเลย
ถูกถูกถูก
เขาก็เลยจะใช้อันนี้แหละเป็นการแสดงผลงานดังนั้น เขามีเส้นอยู่แล้วที่ตาเมือนที่ตาเมือนโทมเนี่ยมันมีสองเส้นตาม MOU สี่สาม
อืม
ครับอาจารย์
ครับครับ
คือเส้นหนึ่งเป็นไปตามบันทึกวาจา ซึ่งเป็นผลมาจากคณะกรรมการปักปันเมื่อร้อยปีที่แล้วอีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นสันปันน้ำที่เรายึดตามสนธิสัญญามันมีสองเส้น
อืมอืม อืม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 
และอาจารย์ก็คงจะจินตนาการผู้ชมก็คงจะจินตนาการได้ว่ามันจะเกิดแบบนี้ตลอดแนวระหว่างไทยกับกัมพูชาเลยคือมันเริ่มมามีสองเส้นและไอ้สองเส้นนี้ครับอาจารย์มันเริ่มมีนักการเมืองไทยพูดว่ามันมี
อืม
no man's land ไง ก็ไอ้ระหว่างสองเส้นนี่แหละมันคือ no man's land
อ๋อ ไอไออันนี้อันนี้ชิปชิปชิปหายมากกว่าสองร้อยเมตรนะอาจารย์
โอ้อาจารย์อันนี้ หนึ่งจุดห้า ล้านไร่ครับอาจารย์ครับ
ชิปหายเลยนะโอ้โห
ใช่ครับและคนที่ทำอันนี้ไม่ใช่ผม กองทัพภาคที่สองนะครับอาจารย์
อืม
เขาทำแผนที่ลงดีเทลเลยว่าถ้าหากใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนแล้วเราเสียไปตามหนึ่งต่อสองแสนใน MOU สี่สาม เนี่ย
เราจะเสียเท่าไหร่
มันคือ หนึ่งจุดห้า ล้านไร่
ชิปหายละ
จากช่องบกมาจนถึงตลาดอันนี้เอกสารราชการนะครับไม่ใช่เทพมนตรีทำ
ตลอดแนวเกือบสองร้อยกว่ากิโลเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับอาจารย์ครับสามร้อยกว่าโลครับอาจารย์
โอ้โห
เอ้ยโทษทีครับอาจารย์
อ่า
มันเก้าร้อยกว่าโล
อ่าฮะอ่า
ระยะทางเก้าร้อยกว่าโลเนี่ยมันถ้าผมจำไม่ผิดคือเก้าร้อยสามสิบห้ากิโลเมตร
โอเค
มันมันจะหมดไป หนึ่งจุดห้า ล้านไร่ถ้าเราเดินโดยไปกอด MOU สี่สาม อยู่นะครับ
โอเคโอเค
และอาจารย์ก็จะเห็นว่า
โอเค
ที่มันเป็นพักๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตาเมือนช่องบกหรือตรงบริเวณหลักเขตที่เจ็ดสิบสามเกาะกูดอาจารย์จะเห็นว่าเขมรเนี่ยมันลากลงไหลทวีปต่างกันใช่ไหม
อืมอืม อืม ถูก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 
ทีนี้มันมีรายงานของคณะกรรมการ เจ บี ซี เนี่ย
อืม
เคยมีการมีมติตัดสินครับอาจารย์
อืม
ให้ไปจัดการเรื่องหลักเขตที่เจ็ดสิบสามให้เรียบร้อยโดยเร็วที่สุดอาจารย์นึกภาพออกใช่ไหมว่ามันแปลว่ามันจะได้จัดการเรื่องย้ายหลักเขตไปในตำแหน่งเดิมที่กัมพูชาได้เปรียบตามแผนที่หนึ่งต่อสองแสน
อืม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  อ่าอ่า โอเค
และมันก็จะได้ลงไปในทะเลบางคนบอกว่าไม่เกี่ยวหลักเขตแดนทางบกกับหลักเขตในทะเลไม่เกี่ยวคือมันไม่เกี่ยวไม่ได้
มันอ้างต่อเนื่องกันมาถูกไหมฮะอาจารย์
เพราะ มันต่อเนื่องเพราะเพราะถ้าอย่างนั้นไม่เกี่ยวเนี่ยก็เลิก
อืม เลิกสี่สามไปสิ
ประชุมเรื่องเจ็ดสิบ
ถูกไหมฮะอ่า
เออ เลิกหลักเขตที่เจ็ดสิบสามและเลิก MOU สี่สามสิ
อ่า พอเลิกสี่สามก็เลิกสี่สี่ถูกไหมฮะอ่า
อาจารย์รู้ไหมครับว่า เออ ทุกวันนี้มันไม่เลิกเพราะอะไรอาจารย์
อ่าอ่า
เพราะว่าสองประเทศได้ประโยชน์ร่วมกันและคนที่ได้ประโยชน์ไม่ใช่ประชาชน
อ่า
นักการเมืองกับนักธุรกิจ
อ่าครับโอ้โหเห็นภาพ อ่าอาจารย์เลยที่อาจารย์เลยบอกว่า
ท่านอาจารย์ท่านท่านอาจารย์ครับถ้าเราต้องการจะทำลายฮุนเซนนะวันนี้กับฮุนมาเนต
ต้องเลิก
เราต้องเราต้องยกเลิก MOU สี่สาม และ สี่สี่ อาจารย์เชื่อเลยเลยเมื่อไหร่ที่เราประกาศยกเลิกไอ้สองพ่อลูกนี้ตกกระป๋องทางการเมืองทันทีครับ
อ่ะ เห็นเห็นภาพเห็นภาพ
เพราะกองทัพเรือจะต้องทำตามเส้นไหลทวีปของในหลวงรัชกาลที่เก้าถูกไหม
อ่า ถูก
อ่ะเพราะกองทัพบกต้องทำตามแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นและสันปันน้ำถูกต้องไหมครับ
อืม ห้าหมื่น ครับถูกต้อง
แล้วมันจะเหลืออะไรล่ะครับเขมรน่ะ
อืมอืม
ปราสาทพระวิหารก็ต้องกลับมาเป็นของเราอาจารย์ การที่มี
อืม
MOU สี่สาม มันเลยทำให้ปราสาทพระวิหาร
อืม
กลับมาเป็นของไทยไม่ได้
อืมอืมอืม
เนี่ยครับ
ชัดเจนครับ
ครับ
นะฮะอ่าผมคิดว่าท่านผู้ชมก็น่าจะชัดเจนนะครับบังเอิญว่าผมเนี่ยได้คุยกับอาจารย์เป็นระยะระยะเนี่ยเห็นภาพชัดเจนนะฮะแต่ตกกระจายนิดนึงก็อะไรนะอาจารย์ประมาณกี่ไร่นะ
ครับ ครับ
หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้า ล้านไร่ครับอาจารย์
นั่นนั่นละตรงนี้ซึ่งอ่ะอันอย่างนี้คือเกมที่เขาเดินแล้ว
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ